สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 มีนาคม 2565 ครับ วันที่ 21 มีนาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายพรศักดิ์เจริญประเสริฐ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานมอบเงินค่าจ้างค่าล่วงเวลาค้างจ่ายให้ลูกจ้าง กรณีคำร้องเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2565 ของลูกจ้างโครงการก่อสร้างโรงผลิตอาหารสัตว์ศรีสะเกษเลขที่ 168 หมู่ที่ 4 ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ โดยบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้ดำเนินการก่อสร้าง และบริษัทเกษตรภัณฑ์อุตสาหกรรมจำกัด เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างจำนวน 91 คน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 363,267 บาท ณ อาคารหอประชุมหลังเก่าที่ว่าการอำเภอโนนคูณ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 22 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1/2565 เพื่อขับเคลื่อนพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ณ ห้องประชุม อาคารส่งเสริมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายนพพงษ์ พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ 23 มีนาคม 2565 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมบูรณาการกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษและที่ทำการปกครองอำเภอโนนคูณ ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างจำนวน 38 คน ณ บริษัท โฟร์เซเว่น อินเตอร์ฟู้ด จำกัดสาขาโนนคูณ เลขที่ 150 หมู่ที่ 2 ตำบลบก อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ เทศบาลตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายธนกฤษ จิริวิภากร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี เวลา 15 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดจุดคัดกรอง ATK ณ เกาะกลางน้ำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 24 มีนาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษดำเนินโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้และจัดบริการสวัสดิการที่จำเป็นให้แก่แรงงานสูงอายุ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าและศักดิ์ศรี และเพื่อเสริมสร้างเจตนคติในการทำงานหลังเกษียณแก่แรงงานสูงอายุให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระแก่ครอบครัวและภาครัฐ ณ ห้องประชุมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกันทราลักษณ์ ตำบลน้ำอ้อย อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นลูกจ้างที่มีอายุตั้งแต่ 25-59 ปี ของบริษัทสิริมงคลพาวเวอร์ จำกัด จำนวน 50 คน เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ประจำเดือนมีนาคม 2565 ได้เผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์ความรู้ แรงงานภาคเกษตร ผู้รับงานไปทำที่บ้าน อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ณ โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ มีผู้เข้ารับบริการจำนวน 52 คน โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติครั้งที่ 1/2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรับมอบนโยบายการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัด จากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการ และร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนระดับจังหวัด ณ ห้องประชุม 1 อาคารฝึกอบรมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษ โดยมีนายนพพงษ์ พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ 25 มีนาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการมอบเงินค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาค้างจ่ายให้ลูกจ้างเพิ่มเติม กรณีคำร้องเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2565 ของลูกจ้างโครงการก่อสร้างโรงผลิตอาหารสัตว์ศรีสะเกษเลขที่ 168 หมู่ที่ 4 ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษมีลูกจ้างที่ได้รับจำนวน 50 คน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 168,779 บาท ณ อาคารหอประชุมหลังเก่า ที่ว่าการอำเภอโนนคูน อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 25 มีนาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาดผนังกระจก ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติ 60 ปี ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านสามารถติดต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษได้ตามข้อมูลที่ปรากฏขึ้นนี้ได้เลยนะครับ